สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอผัดกะหล่ำปลีเบคอน กะหล่ำปลีหั่นฝอยผัดกับเบคอนหอมอร่อยครับ เบคอน 150 กรัมหั่นเล็กๆและนำไปทอดครับ เติมน้ำมันพืชเล็กน้อยครับ พอสุกเหลืองตามต้องการก็ตักพักไว้ครับ เติมกระเทียมสับ 2 ช้อนโต๊ะ ผัดจนหอมครับ ใส่กะหล่ำปลีหั่นฝอย 200 กรัมครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าให้หอมกลิ่นกระทะเลยนะครับ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย ผักเริ่มสลดก็ใส่เบคอนที่เราทอดไว้ลงไปครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดง ผักสุกตามต้องการชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้ครับ ผัดกะหล่ำปลีเบคอนกลมกล่อมหอมอร่อย ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ